ก็ดีใจค่ะ แบ่งเบาได้เยอะนะคะ มื้อหนึ่งก็กินอยู่ด้วยกันประมาณ 7-8 คนนะคะ เยอะนะพี่หลายร้อยอยู่นะ วันละ300-400อ่ะก็ช่วยได้ค่ะ มื้อหนึ่งพอดีก็จะได้ไม่ต้องไปซื้ออะค่ะ
วันที่ 16 ตุลาคมของทุกปี เป็นวันอาหารโลก World Food Day เพื่อให้ทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของอาหาร เพราะยังมีผู้คนอีกมากที่ยังอดอยากและหิวโหย ในปีนี้องค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติ ตอกย้ำแนวคิดเราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง CPF มุ่งสร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืน ยกระดับโภชนาการ เพิ่มคุณภาพชีวิตของทุกคนให้ได้รับอาหารที่เพียงพอ พัฒนากระบวนการผลิตตลอดห่วงโซ่คุณค่า เพื่อลดปริมาณการสูญเสียอาหาร และขยะอาหาร พร้อมส่งเสริมการนำไปใช้ สร้างคุณค่าต่อตามหลักเศรษฐกิจหมุนเวียน เราร่วมกับมูลนิธิ Scholars of Sustenance หรือ SOS และภาคีเครือข่าย เปลี่ยนอาหารส่วนเกิน รังสรรค์เป็นเมนูแสนอร่อย สะอาด ปลอดภัย มอบให้กลุ่มเปราะบางในเขตลาดพร้าว ห้วยขวาง และจตุจักร รวม 2,500 มื้อ จิตอาสาเร่งปรุงอาหารสดใหม่ ด้วยเนื้อสัตว์ และวัตถุดิบหลักจาก CPF เช่น ขาเป็ดพะโล้ ขาหมูเผาสไลด์ หมูดำบด หมูแดดเดียว สะโพกหมู CP คุโรบุตะ และกระดูกซุปหมูหั่นชิ้นอนามัย CP จากนั้นบรรจุกล่องอย่างสวยงาม ล่องเรือแจกชาวชุมชนต่างๆ ทั้งลาดพร้าววังหิน ลาดพร้าว สันติสุข หลังตลาดสุภาพงศ์รวมทั้งประชาชนที่นำภาชนะจากที่บ้านมาใส่เพื่อลดขยะด้วย โดยมีคุณอนุสราชื่นสวง ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาสังคม กรุงเทพมหานคร เป็นประธานเปิดวันอาหารโลก และร่วมแจกอาหาร พร้อมด้วยผู้บริหารภาครัฐ ภาคประชาสังคม
งานวันนี้ต้องเรียกว่าเป็นความร่วมมือระหว่าง ภาครัฐเองไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครนะคะแล้วก็สำนักงานเขตในพื้นที่ลาดพร้าวจตุจักรห้วยขวางนะคะรวมไปถึงกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะร่วมกับภาคเอกชนมาร่วมในการปรุงอาหารที่จะมาแจกให้กลุ่มเปราะบางเป็นการที่เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังความร่วมมือเหล่านี้แหละค่ะที่เป็นจุดเริ่มต้นสำคัญเลยที่จะช่วยให้เราดูแลทุกคนในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครได้อย่างทั่วถึงนะคะต้องขอบคุณทุกหน่วยงานทุกภาคส่วนที่ได้มาร่วมกันในวันนี้ค่ะ
ความรู้สึกดีใจมากค่ะที่ไม่ว่าทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะคะร่วมใจกันในการที่จะผลิตอาหารเพื่อแจกจ่ายให้กับกลุ่มคนที่เปราะบางนะคะไม่ว่าจะเป็นคนแก่เด็กหรือแม้กระทั่งผู้ป่วยติดเตียงวัตถุดิบที่เราใช้ได้รับการสนับสนุนจาก CPF เชฟจากโรงแรม Marriott นะคะมาช่วยในการปรุงอาหารในวันนี้ซึ่งคือพระรามลงสงเฟสเกตอนุเคราะห์ในส่วนของเครื่องปรุงส่วนผสมปรุงอาหารในวันนี้ค่ะเป็นหนึ่งมื้อที่ ทำให้เราประหยัดได้นะคะ แล้วเราทำให้เราอิ่มได้
ก็จริงๆก็อยากจะฝากถึงหน่วยงานเอกชนทุกท่านนะครับก็อยากจะให้ไปดูหลังบ้านหรือนะครับหรือว่าโรงงานของตัวท่านเองนะครับว่ามีอาหารส่วนเกินนะครับเป็นอาหารที่ปลอดภัยทานได้แต่ว่าไม่สามารถจำหน่ายได้ครับอาหารเหล่านี้ครับยังมีประโยชน์ยังมีผู้คนที่ต้องการอีกมากนะครับสามารถนำมาบริจาคนะครับผ่านทางมูลนิธิ SOS ได้เราจะดูแลอาหารของท่านอย่างดีนะครับจนถึงมือผู้บริโภคนะครับ
CPF สนับสนุนอาหารส่วนเกินให้กับมูลนิธิ SOS มาอย่างต่อเนื่อง มุ่งสู่เป้าหมายลดปริมาณขยะอาหาร สู่หลุมฝังกลบให้เป็นศูนย์ ภายในปี 2030 ภายใต้ความมุ่งมั่น ด้าน Waste to Value และจับมือบริษัทเก็บสะอาดจำกัด หรือเก็บ จัดโครงการ Circular Meal มื้อนี้เปลี่ยนโลก มอบอาหารเพื่อช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง ตั้งแต่ปี 2563 จนถึงปัจจุบัน ส่งมอบอาหารไปแล้ว 74,906 มื้อ 85 ชุมชน ทั้งในกรุงเทพและปริมณฑล จากนั้นในปี 2564 เก็บได้นำกลับบรรจุภัณฑ์เพื่อนำเข้าสู่กระบวนการจัดการรีไซเคิล ช่วยจัดการปัญหาขยะในชุมชนกว่า 6,000 ชิ้น ส่วนบรรจุภัณฑ์ที่ไม่สามารถรีไซเคิลได้ จะนำเข้าสู่กระบวนการจัดการที่เหมาะสม เพื่อลดปริมาณขยะสู่หลุมฝังกลบต่อไป สอดรับกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนแห่งสหประชาชาติ ลดปริมาณขยะอาหาร 50% ซึ่งนับเป็นอีกหนึ่งแนวทาง ร่วมบรรเทาผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้อย่างยั่งยืน